สวัสดีครับมาพบกับ HONDA City นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ปี 2010 นะครับ HONDA City ปี 2010 คันนี้เราขายเงินสดเท่านั้นนะครับ 99,000 บาทนะครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ รถสีดำนะครับ 99,000 บาทขายตามสภาพนะครับ ใครรับได้ก็ มาซื้อกันไปครับ ใช้งานได้ สบายๆยาวๆนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แต่ไมล์จะวิ่งเยอะนะรถเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ แต่ถอดออกแล้วนะครับ พวกพ่อค้าอะไรก็จะได้มาดูไม่เสียเวลาครับ แต่โดยรวมรถสวยนะครับ รถสวย พร้อมใช้งานครับ ราคาเบาๆ เอกสารครบเล่มพร้อมโอนครับ เงินสด 99,000 บาท รถสีดำนะครับ สีสันก็สวยเต็มลำครับ ยางก็ดอกล้นๆครับใช้งานได้อีกยาวๆ ระบบเครื่องระบบเกียร์ก็ปกตินะครับ เราเช็ค ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถขับทางไกลสบายเลยครับ เครื่องยนต์ 1,500 VTEC นะครับ
ฟังนะหรือว่าเราจะไปบริจาคด้วยตัวเองก็ได้กับโครงการเหลือขอนะครับคุณผู้ฟัง
กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ
ฝากไปด้วยนะกับ
ภายในเป็นสีเทานะครับ
เรื่องราวที่บางทีเราก็มีของเหลือจริงๆไม่รู้จะไปไว้ไหนก็ฝากไปเปลี่ยนเป็นทุนให้กับการศึกษากับน้องๆที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นก็ได้นะครับ
พวงมาลัยมัลตินะครับ มัลติวะ พวงมาลัยไม่มัลตินะ Airbag ABS นะครับ เลขไมล์ 300,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับ ด้านท้ายกว้างกว่านะครับขนข้าวขนของสะดวกสบาย สนใจแล้วดูรถได้ที่บางแคนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061_4432829 ID Line @jkylu นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ โทร 061_4432829